รองเท้าแบบไหนควรใส่ไปเมืองหนาว เห็นไหมฉันล้มมาละ คลิปนี้มีคำตอบดูให้จบนะ แนะนำรองเท้าที่มีดอกที่ไม่แบนราบเรียบไปเลย รองเท้าที่ใส่ต้องมีตัวยึดเกาะหรือมีดอก เวลาลงเดินบนหิมะหรือบนน้ำแข็งก็จะทำให้ไม่ลื่นง่ายแบบนี้ สิ่งที่พลาดไม่ได้อีกอย่างคือ ยางกันลื่น ขนาดยางกันลื่นจะมีให้เลือกไซส์ S M L และ เอ็กซ์ แอล ในภาพจะมีไซส์รองเท้าบอกด้วยเด้อ เช่นใส่รองเท้าเบอร์ สามสิบเจ็ด ก็ต้องเลือกไซส์ M วิธีใส่ง่ายมาก ให้ดึงขอบที่เขียนว่า front ขึ้นมารัดรองเท้าด้านหน้า อีกขอบดึงมารัดที่ส้นเท้า หรือสังเกตง่ายๆ ด้านหน้าจะมีจำนวนหนามากกว่า ถุงเท้า หากไปประเทศที่ติดลบต้นๆ สามารถใส่ถุงเท้าแบบหนา หรือวูลที่มาจากขนสัตว์ชั้นเดียวได้ แต่หากมีอุณหภูมิตั้งแต่ลบห้ายันลบยี่สิบกว่า แนะนำให้ใส่สองชั้น คือแบบ Heattech หรือ cotton แบบบางก่อน และแบบวูลหนาอีกชั้น เราทดลองมาแล้วว่าต้องซื้อรองเท้าเผื่อไซส์หนึ่งไว้ก่อน เพราะถุงเท้าที่มีความหนาเกิน มันจะทำให้สวมไม่ลง หากซ้อนถุงเท้าสองคู่ที่หนาด้วยกันสวมไม่ลงจริงๆ และหากหาใหญ่เกินไป มันก็จะไม่คุ้มค่ารองเท้าที่เราซื้อมา เราเลยเลือกแบบที่บางคู่และหนาคู่ เพื่อให้รองเท้าคู่นั้นใส่ได้หลายงาน